น้องยูกิเป็นปากกาครับนางเอกสาว ประจำทีมงานหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรครับนางเอกสาวอายุ 15 ปี แต่ว่าแห่งไงเป็นสาวแล้วล่ะพี่น้อง ลูกหลานพี่น้องเมืองชัยภูมิ แล้วก็ลูกสาวพี่น้องบันดุง
แล้วก็ลูกไผ่พี่น้องกูแก้ว <laughs>
ว่าเองเนี่ยอันนี้ว่าเองนี่
ฮะ
ไอหาส่งบ่เห็นแม่ไอได้ใช้ส่งดำขึ้นมา
เอาปกติมันมีส่งมา
หมวยบ่มีส่งอะไรกันใช้แต่เก่งในออกมาตอนแล้ว
บ่ปกติมันมีส่งคู่กันอยู่บ่ซั่นนี่
แมนไม่มีส่งคู่กันเป็นพาแบบสวยๆคือของหนูเนี่ยแหละแต่ไอ
อ๋อ
ให้แม่แตงปิ้นหาอ้อมเฮียนอยู่กับบ่พอซะนี่ พึ่งพญาไทยลอยเอาไปอัดทอน้ำแบบบุ่นเนี่ย
<laughs>
เรายังมากเอาไปอัดทอน้ำยุทงอยู่ <laughs> ครับผมผ่านไปครับฝากนะครับผลงานหมอลำเสียงหกน้ำแน่ก็แล้วกันครับน้องนกพงศกรแล้วก็น้องยุกิเป็นปากกาอุ้ยน้องกูได้ยี่ละ
น้อง <laughs> น้องนก
<laughs> ฝากไว้ในใจพี่น้องน้ำแน่ครับวันที่7นี่ก็เปิดฤดูกาลแล้วมืออื่นนี่เวทีก็มาตั้งครับ
ว้าว
รูปแบบเวทีมืออื่นนี่ก็สิมาตั้งเดี๋ยว ทางคอตตูมหรือว่าทีมสตรีมไลหรือบ้านพักก็สิไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่นะครับก็สิมี
ค่ะ
ปีนี้นี่รับรองว่า โอ้ ที่บอกไปก่อนว่าบ่ทันได้ให้ไลฟ์สดดอก
ตื่นเต้นน้ำล่ำเลือง
ตื่นเต้นบ่ เบิ่งก่อนล่ำแล้ว
เป็นยังไงอ่ะ
มวน
โอ้
ก่อนล่ำทุกก่อนนี่สัมผัสคือแบบว่าจำง่ายมาก แล้วก็อ่อนซ่อนอาจารย์จักรินสอยสูงเนินครับเขียนก่อนล่ำแค่1คืน
โอ้
11 ฉาก
ไอ
แล้วเบิดถูกที่ไอ้สั่งไปเลย
11 ฉาก
แมนครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็สิท่องดอกพี่น้อง
วันนี้
บ่นอนดอกเบิ่งทรง สิ
ฤดูกาลนี้นะครับเสียงมีหกล่ำทั้งหมดหาเรื่อง
ค่ะ
อาจารย์จักรินเขียนบททั้งหมด6 มือ
หาเรื่อง
ศิลปินต้องไล่ทองให้ท่านภายในอาจารย์จักรินแต่งแล้วนะครับ
ได้ฮะ
ได้เล่นทุกบทบาทครับนักแสดงนะครับฝากพี่น้องน้ำแน่คือหมอลำรุ่นใหม่นะครับหลายๆวงอาจจะเล่น ฤดูกาลปีละ1เรื่องแต่ว่าเสียงวีหกครับอยากให้พี่น้องได้เบิ้งอีหยังที
ค่ะ
แปลกใหม่เนี่ยจากนอยสลับสับเปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นการ ให้น้องๆนะครับได้ฝึกการแสดงไปในโตนะครับหลายๆคนบ่มีโอกาสมาเล่นบทนี้ให้แน่มาเล่นอันนี้ให้แน่นะครับพี่น้องก็สิได้เบิ้งแบบว่าบางมือบ่ซ้ำกันนำเมืองเสียมีหกหามือก็ได้เบิ้งบ่ซ้ำกันจักเรื่อง รับรองว่าน้ำบ่ท่านแน่นอนครับผมเอาช่วงนี้มวนกันตอนในช่วงของ NY นกยูแล้วกันครับ จาก4 หาพันผลงานเพลงครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับทุกๆบ้านที่สนับสนุนนะครับ นกกับน้องยูกิได้ดีเสมอมานะครับ
อบอุ่นใจเสมอเมื่อเธอชิดใกล้ เธอไม่เหมือนกับใครต่อใครที่เคยเจอ คอยถามไทยห่วงใยฉันเสมอ ได้แต่คอยเฝ้าคิดถึงเธอยามห่างไกล
ฉันก็เป็นเหมือนเธอนะที่รัก อาจจะเป็นเพราะรักเธอมากจนหมดใจ แม้จะอยู่ไกลกันสักแค่ไหน แต่ข้างในหัวใจของฉันมีแต่เธอ
โปรดอยู่อย่างนี้กับฉันอย่าเปลี่ยนใจ
จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปฉันขอสัญญา
ในใจของฉัน ตอนนี้รู้เพียงว่าฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอได้ยิน
ได้ยินไหม
ไหม
เก็บรักฉันไว้นานๆเก็บเอาไว้ในหัวใจ จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
อะไร อย่าปล่อยมือจะเก็บรักเธอนานๆเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆ
เก็บรักไว้นานๆครับขอให้แฟนๆครับพี่ๆแม่ๆรักพวกเรา นานๆตลอดไปนะครับ รักน้อยๆขอให้รักนานๆครับผม
โปรดอยู่อย่างนี้ กับฉันอย่าเปลี่ยนใจ
จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปฉันขอสัญญา
ในใจของฉัน ตอนนี้รู้เพียงว่าฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอได้ยินไหม
ได้ยินไหม เก็บ รักฉันไว้ นานๆเก็บเอาไว้ในหัวใจ
เก็บเอาไว้ในหัวใจ
จับมือ
จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือจะเก็บรักไป
เกิดอะไร อย่าปล่อยมือ
นานๆเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เก็บรักฉันไว้นานๆเก็บเอาไว้ใน
ฉันไว้ นานๆ เอาไว้ในหัวใจ
หัวใจ
จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จับมือฉัน เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะเก็บรักไปนานๆเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆเพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ ให้นาน
ให้นาน เอาไปกันต่อเลยกันแล้วกันกับผลงานเพลงต่อไปครับ บุญพลาสัญญาครับผม ส่งกำลังใจให้กับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับผู้ใดที่มีเรื่องเครียดมีปัญหาในชีวิตนะครับ นกพงศธรกับน้องยูกิเป็นบรรณาขอส่งกำลังใจหาพี่น้องครับ สู้ๆนะครับพี่น้องครับ
ชูๆนะคะ
ผ่านวิกฤตไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อใกล้แล้วล่ะ ครับผมฟ้ากสิเปิดแล้วครับ ก็โดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฝั่งฝันมีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแปะตายน้องบ่เคยทอดใจ คอยอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อ ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยคำว่ เรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพัน ยันเจ้าไหววันแท้เด้เด้ลา
แค่เห็นหน้าคนดีน้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใด บ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอ
ก็โดนเราเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน
ม
อายก็ยังยืนยัน สิหาเจ้านั้น ดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมีอายผู้เดียว
เว้าอีหลีเหรอเด้อ
เบาอีหลีจ้า
สู่ซอยอ้ายเด้อ
สู่อยู่แล้ว
จนพี่น้องก็อย่าลืมนะครับผลักดันเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นกกับน้องยุกี จนมาหอดฟังฝันนะครับผม
ค่ะ
แล้วเราก็จะยิ้มมีความสุขไปด้วยกันนะครับ อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไหววันแต่เด้เด้ ลา
แค่เห็นหน้าคนดีน้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใด บ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอ
ก็โดน
ม
เราเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน
3 ปี
อายก็ยังยืนยัน
4 ปี
สิหาเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีภัยตั้งแต่เมื่อพ่อจนฮอดเมื่อตายสัญญาจากใจสิมี เจ้าผู้เดียว เอาฟังผลงานเพลงซาซาซึ้งๆกันแล้ววันนี้มามวนกันต่อในรูปแบบโจโจะยาวๆเร่งจังหวะจังให้กันแล้วกันครับอาจารย์นักดนตรี
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ไปแบบหมอลำลงตับครับแล้วก็คนงามจากนั้นพี่น้องขมวนต่อครับ